แก้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะคะ อย่างแรกเราก็จะกำจัด y โดยการที่ตั้งอันนี้เป็นสมการที่ 1 ตั้งตัวนี้เป็นสมการที่ 2 ค่ะ จากนั้นค่ะเราจะจับสมการที่ 1 บวกกับสมการที่ 2 นะคะ ซึ่งพอบวกกันแล้วนะคะ x บวก x ได้ 2x นะคะ บวก y ลบ y เป็น 0 หายไปค่ะ เท่ากับค่ะฝั่งขวาค่ะ 3 บวกกับ 9 ได้ 12 นะคะ แล้วทำไงต่อคะ ย้าย 2 ไปหารค่ะ เลยเหลือ x เท่ากับ 12 ส่วน 2 นั่นเอง ซึ่งได้เป็น x เท่ากับ 6 ค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเอา x เท่ากับ 6 ไปแทนในสมการที่ 1 หรือ 2 ก็ได้ค่ะ สมมุติว่าแทนในสมการที่ 1 นะคะอ่ะแล้วก็แทนลงไปค่ะ แทน x เป็น 6 บวก y เท่ากับ 3 ค่ะ ย้ายข้างให้เรียบร้อยได้ y ค่ะ เท่ากับ 3 แล้วลบ 6 นั่นเองอ่ะ3ลบ6ได้ y เท่ากับ ลบ3นะคะ พอได้ตามนี้ปุ๊บเราก็ได้คำตอบเรียบร้อยค่ะ ตอบยังไงคะ ตอบว่า x นะคะ เท่ากับ 6 แล้วก็ y เท่ากับลบ3นะคะ สวัสดีค่ะ พี่วิวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนการแก้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรกัน ก็คือระบบสมการที่มี x กับ y นะคะ แล้วก็เป็นแค่กำลังหนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเวลาเจออย่างนี้นะคะ หลักการที่เราจะทำก็คือเราจะพยายามกำจัดค่ะกำจัดออกไปให้ได้ 1 ตัวแปรกำจัด 1 ตัวแปรออกไปให้ได้นะคะพอเรากำจัดได้ปุ๊บมันก็เหลือแค่สมการตัวแปรเดียว แก้แบบสมการตัวแปรเดียวธรรมดาเลยค่ะ พอแก้ได้ออกมาปุ๊บให้เอาไปแทนค่ากลับไปเราก็จะได้อีก 1 ตัวนั่นเอง เดี๋ยวเราลองดูกันนะว่าไอการกำจัด 1 ตัวแปรเนี่ยทำยังไงนะคะอ่ะแล้วถ้าโจทย์ของเราค่ะ มี 2 สมการตามนี้ล่ะหนูจะทำยังไงล่ะคะพี่หนูยังไม่เห็นตัวที่มันเท่ากันเลยค่ะ x กับ 2x ก็ลบกันไม่ได้ตรงๆเนาะ 2y กับ 3y ก็ลบกันไม่ได้ตรงๆค่ะ แบบนี้เราต้องมีการปรับเลขหน้าตัวใดตัวหนึ่งให้เท่ากันค่ะ ปรับหน้าตัวไหนง่ายคะ ปรับหน้า x ถูกไหมคะ อันนี้ x เป็นเลข 2 ค่ะ อันนี้ x ไม่มีเลขมันคือเลข1เนาะทำยังไงคะ x มีเลข 1 แล้วอยากให้เปลี่ยนเป็น 2 ก็คูณ 2 ค่ะ แต่เวลาคูณ 2 เราต้องคูณทั้งสมการค่ะ วิธีการคูณทั้งสมการคูณยังไงคะ ก็คือคูณทั้งหมดแบบนี้เนาะ คูณทั้งสมการแบบนี้เลยนะคะ ก็คือต้องคูณทั้งสองข้างเลยนะ กระจายไปเลยค่ะ ฟึบฟึบกระจายให้หมดทุกตัวนะคะ กลายเป็น 2x ค่ะ แล้วก็2คูณ2ได้ 4y ค่ะ เท่ากับค่ะ6คูณ2ได้ 12 ค่ะ แล้วเราตั้งชื่อใหม่ เรียกว่าสมการที่ 3 ค่ะ จากนั้นเห็นแล้วยังคะ ตัวที่เหมือนกัน เห็นแล้ว 2x กับ 2x แบบนี้นะคะ เอาสมการไหนลบสมการไหนดีคะ เอาสมการที่ 3 ลบกับสมการที่ 2 นะคะ เพราะว่า 2x กับ 2x ลบกันจะได้หายไปนั่นเองอ่ะคราวนี้เขียนค่ะ มันได้เป็น 2x บวก 4y นะคะ แล้วก็ลบกับสมการที่ 2 คือ 2x บวก 3y ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ สมการที่ 3 คือ 12 ลบสมการที่ 2 คือ 8 ใส่ลงไป เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็กระจายแล้วก็คิดเลขนะคะ พี่กระจายเลยนะ กลายเป็น 2x บวก 4y ลบ 2x ลบ 3y นะคะ เท่ากับ 12 ลบ 8 เหลือ 4 ค่ะ จากนั้นรวมเลขค่ะ 2x ลบ 2x เป็นไงคะ เหลือ 0x ก็คือหายไปเลยนะคะ แล้ว 4y กับลบ 3y ล่ะคะ เหลือ y เดียวค่ะ เลยได้กลายเป็น y เดียวเท่ากับ 4 ค่ะ ได้ y แล้ว ขั้นตอนต่อไปเอาอะไรคะ เอา y เท่ากับ 4 แทนในไหนดีคะ เราชอบตัวเลขน้อยๆ เราแทนใน 1 แล้วกันเนาะ จากนั้นแทนค่ะ x บวก 2y เท่ากับ 6 ใช่ไหมคะ เราจะแทน y เท่ากับ 4 ก็เป็น 2 คูณ 4 นะคะ เท่ากับ 6 ค่ะ ก็กลายเป็น x บวก 8 เท่ากับ 6 จากนั้นย้าย 8 ไปลบค่ะ x ก็เลยเท่ากับ 6 ลบ 8 นะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้ x เท่ากับลบ 2 นั่นเอง เราก็เลยตอบได้ว่า x นะคะ เท่ากับลบ 2 แล้วก็ y นะคะ เท่ากับ 4 ค่ะ คราวนี้ดูข้อนี้ค่ะ มันไม่มีตัวไหนที่คูณเลขง่ายๆเลยค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า2กับ x มันคูณไม่ได้แบบนี้เราต้องทำ2ครั้งค่ะทำ2ครั้งคือเลือกมาเลย1ตัว สมมุติว่าพี่อยากทำหน้า x ให้เท่ากันแล้วกันเนาะ หน้า x ให้เท่ากันนะคะ ตัวนี้เป็น 2 ตัวนี้เป็น 3 ถ้าทำให้เท่ากันก็คือคอรนอคืออะไรคะ คือ 6 เนาะทำยังไงให้กลายเป็น 6 คะ สมการที่ 1 กับสมการที่ 2 ของเราทำยังไงคะ 2 ก็ต้องเอามาคูณ 3 ค่ะ เอา 3 คูณสมการที่ 1 เห็นไหมแล้วก็เอา 2 ค่ะ คูณกับสมการที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเราทำทีละขั้นนะ 3 คูณสมการที่ 1 นะคะ จะได้กลายเป็น 3 คูณ 2 ได้ 6x นะคะ ลบด้วย 9y เนาะ เท่ากับ 9 3 27 นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเอา 2 นะคะ คูณกับสมการที่ 2 ค่ะ คูณเข้าไปเลยค่ะ 2 คูณ 3 ได้ 6x นะคะ บวก 2 คูณ 2 ได้ 4y นะคะ เท่ากับ 7 คูณ 2 ได้ 14 นะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราต้องจับ 2 อันนี้มาทำอะไรคะ ลบกันนั่นเองนะคะ เพราะว่า 6x กับ 6x มันจะได้หายไปค่ะ สิ่งที่เราทำมาให้เท่ากันแล้วนะคะ พี่ก็เลยนะคะ เดี๋ยวตั้งชื่อสมการก่อนแล้วกันเนาะ เรียกสมการที่ 3 กับเรียกว่าสมการที่ 4 ค่ะ แล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือจับ 3 กับ 4 ลบกัน อันไหนตั้งลบอันไหนก็ได้ แล้วแต่ถนัดเลย สมมุติว่าพี่ตั้งแบบง่ายๆแล้วกันเนาะ เอา 3 ลบ 4 นะคะ สมการที่ 3 คืออะไรคะ 6x ลบ 9y ค่ะ ลบสมการที่ 4 คืออะไรคะ 6x บวก 4y จ้า เท่ากับค่ะ ฝั่งขวาค่ะ สมการที่ 3 คือ 27 ค่ะ ลบสมการที่ 4 คือ 14 นะคะ คราวนี้กระจายค่ะ 6x ลบ 9y ค่ะ กระจายลบไป ลบ 6x ลบ 4y นะคะ เท่ากับตัวนี้ลบกันเหลือ 13 นั่นเองค่ะ แล้วรวมเลขค่ะ ลบ 6x ลบ 6x กลายเป็น 0 หายไปเหมือนเดิมนะคะ ลบ 9 กับลบ 4 ค่ะ ลบเหมือนกันเอาเลขรวมกันได้กลายเป็นลบ 13y นั่นเองค่ะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 13 จากนั้นทำไงคะ ย้ายลบ 13 ไปหารฝั่งนี้ y ของเราก็เลยเท่ากับ 13 หารด้วยลบ 13 นะคะ บวกหารลบติดติดลบ 13 หาร 13 ได้ 1 ได้แล้วเจ้า เราก็ได้แล้วนะคะว่า y ของเราเท่ากับลบ 1 นั่นเองค่ะ จากนั้นทำไงคะทำเหมือนเดิมเลยทำไงแทนนะคะ แทนอะไรคะ แทน y เท่ากับลบ 1 ค่ะ ในไหน ในสมการที่ 1 แล้วกันเนาะอ่ะสมการที่ 1 ของเราบอกว่า 2x ลบ 3y เท่ากับ 9 ค่ะ คราวนี้เราแทน y เป็นลบ 1 นะคะ ก็จะได้เป็น 2x ลบด้วย 3 คูณกับลบ 1 นั่นเอง แล้วเท่ากับ 9 นะคะอ่ะคิดเลขค่ะ 2x ลบลบเป็นบวกนะคะ เท่ากับ 9 จากนั้นย้าย 3 ไป ย้าย 3 ไปลบค่ะ เหลือ 2x เหมือนเดิม แล้วก็เป็น 9 ลบ 3 9 ลบ 3 เหลือ 6 นะคะ เลยได้เป็น 2x เท่ากับ 6 จ้า แล้วทำไงต่อคะ ย้าย 2 ไปหาร x ก็เลยเท่ากับ 6 ส่วน 2 ค่ะ หรือ 3 นั่นเอง เรียบร้อยแล้วเราก็ตอบค่ะ ตอบว่าอะไรคะ ตอบว่า x เท่ากับ 3 แล้วก็ y เท่ากับลบ 1 นั่นเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นการแก้โจทย์ที่เป็นระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรแบบเบื้องต้นนะคะ ที่จะต้องทำได้ทั้ง 3 แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราเจอกันในคอร์สนะคะ